คนอยู่ทุกคนอยู่เนี่ยสู้เพื่อแพ้หรือสู้เพื่อชนะ สู้เพื่อชนะอันนี้ก็เหมือนกันคุณ ต้องให้มันคิด จะไปห้ามมันไม่ได้ความคิด มันยิ่งคิดเราก็ยิ่งรู้เหมือนกันนักมวยแหละเรายิ่งซกบ่อยๆเราก็ต้องรู้จักวิธีสู้ความคิดก็เหมือนกันมันยิ่งคิดบ่อยๆมันยิ่งคิดเราก็ยิ่งรู้มันโอ้มันคิดเป็นอย่างนี้เราก็รู้ อย่าไปห้ามมันคิดมันดีแล้วคุณที่คุณว่ามันคิดฟุ้งซ่านน่ะคุณรู้แล้วแต่คุณยังไม่เข้าใจปัดมันเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
เพราะเพราะว่าต้องการผลมันเลยครับ คือตอนนั้นเรากำลังนอนเข้านอนต้องการให้มันหลับ และไม่ต้องการให้มันคิดทำไมมันถึงคิด
เหมือนกับกลางวัน
คือต้องการหลับนี่ครับ
เออเหมือนกลางวันกลางวันเนี่ยคุณต้องคิดทำการทำงานคิดนั้นคิดนี้กลางคืนคุณไม่มีสติคุณนอนหลับมันก็ต้องคิดมันก็ต้องฝัน เมื่อฝันมันนั้นมันมันผวาขึ้นมาเพราะมันเป็นสิ่งอุปสรรคกับคุณคือคุณกำลังจะทำงานอะไรมันต้องลงแรง ลง อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะงานต้องลงกำลังลงแรงบัดนี้เมื่อไปถึงจุดนั้นมันก็ต้องผวาขึ้นมา อันนี้จะว่าให้เห็นความคิด ให้เห็นความคิดมันคิดขึ้นมาเราเห็นเราตัดมันได้ ปัดมันทิ้ง ไม่ต้องภาวนาพุทโธธัมโมอรหังพองยุบอะไรอย่างที่พูดแล้วอย่างที่เขาถามเนี่ย ลมหายใจมันโกรธคนไปไหมมันไม่โกรธ ความคิดมันโกรธอันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ต้องไปดูลมหายใจคอยดูความคิด เราเพียงมีสติ ไปไหนมาไหนมีสติ เฝ้าดูความคิดมันคิดขึ้นมาแล้วก็ปัดทิ้งทันที ปัดบ่อยๆความคิดมันจะเลวขึ้นเลวขึ้นเหมือนแมวกับหนู สมมุตินะความคิดของเราทีแรกมันจะคิดไปยาวๆเป็นเรื่องเป็นราวเรารู้ เราเข้าไปในความคิดนั่นนะ เมื่อเรารู้แล้วความคิดมันหยุดเอง บัดนี้ เราต้องพยายามดูมันพอดีมันคิด เป็นเรื่องเป็นราวเล็กน้อยมันก็หายไป มันจะสั้นเข้าสั้นเข้ามันเป็นวิธีบวกกับลบ ทีแรกมันต้องบวกเข้าไปบัดนี้เราต้องลบออกไป เพราะคนมันคิดมาตั้งแต่ตัวเล็กๆมาสะสมความคิดนั้นมันต้องเป็นเรื่องเป็นราววันนี้เราพยายามตัดความคิดนั้นขาด มันคิดร้อยเรื่องเราจะตัดให้มันได้เก้าสิบเก้าเรื่อง ก็ไม่ถึงร้อยแล้วนะ บัดนี้มันคิดมาเก้าสิบเก้าเรื่องเราตัดเข้ามาอีกได้จากสองเรื่อง หรือได้จากสิบเรื่องได้แปดสิบเรื่องบัดนี้มันคิดเข้ามา เราตัดเข้ามามันก็จะเหลือเจ็ดสิบมันคิดเข้ามามันก็จะเหลือห้าสิบมันคิดเข้ามามันตัดเข้ามาเข้ามาจนนั้นมันคิดปุ๊บ ทันปั๊บเหมือนแมวกับหนูแมวเคยกลัวหนูไหมคุณ เห็นไหมแมวมันเคยกลัวหนู
สนุกตัวโตๆมันกลัวเหมือนกัน
อ๋อ โอ้คุณ ไม่มันไม่เคยกลัวหนูแมวนี่ไม่เคยกลัวเลย แม้ตัวเล็กๆมันก็ไม่เคยกลัวเนี่ยแมวตัวเล็กมันไม่เคยกลัวหนูเหมือนกันตัวเล็กๆเนี่ยคุณนะตัวเล็กๆก็หมายถึงสติแล้วนะสมมตินะ โดดจับปุ๊บหนูมันตัวแรงก็วิ่งเต็มที หนูมันวิ่งไปแมวมันไม่ยอมวางมันติดหนูไปเหนื่อยแล้วก็ปล่อยปล่อยหนูไปอันนี้ก็เหมือนกันคุณที่แรก บัดนี้แมวมันต้องให้อาหาร เราต้องไม่อย่าไปติมันแมวจับหนูเนี่ยไม่ต้องพูดเลย ต้องให้อาหารแมว ให้มันทุกวันทุกวันทุกแมวมันโตขึ้นมาหนูก็โตขึ้นมาพอดีหนูออกมาแมวจับปุ๊บอย่างแรงหนูก็เลยซอกตาย คือความคิดของเราเนี่ย อันนั้นมันเป็นนักเลงโตมันเป็นเสืออยู่แล้ว มันเร็ว วันนี้เราพยายามฝึก กำลังแมวขึ้นมา หนูมันมันเคยไวนะหนู พอดีที่แจ้งมันอยู่ไปได้หนูมันอยู่ที่มืด แมวมันที่มืดมันก็ซ่อนเห็นได้ อย่างที่หนังสือเล่มนี้เนี่ย เอาคนไปปล่อยในที่มืดทำอะไรไม่ได้เอาแมวเข้าไปในที่มืดมันสามารถมองเห็นหนูจับหนูได้ สติเราก็เหมือนกันสติเรานี่ไม่เคยกลัวเลยคำว่าคำหลงนี่ไม่เคยมี หลงกับสตินี่มันตรงกันข้ามนะเมื่อเรามีสติอยู่แล้วความหลงมันไม่มี มันไม่ยากอันนี้คือวิธีพูดง่ายๆก็ทำสบายสบายที่สุด พอดีมันคิดปุ๊บตัดปั๊บไปทำบ่อยๆเนี่ย เหมือนกับให้อาหารแมว หนูออกมามันจับปุ๊บทันทีหนูมันซอกตายนะ พอดีจับได้หนูมันมันไม่กินนะมันอิ่มแล้วนะพอดีจับแมวปุ๊บ เออแมวมันจับหนูปุ๊บจับแล้วมันหนูไปไม่ได้มันก็จับคาบไปไปวางไว้พอหนูกระดิกตัวแมวมันโดดจับอีกแล้ว มันทำอย่างนั้นใช่ไหม เนี่ยมันจับมันก็ฟิตพุ่งโยนพุ่งโยนหนูมันตายมันซอกตายมันตกใจมันไม่เคยให้แมวจับมันนี่ว่าแมวกินหนูมันจึงไม่มีเลือด พ่ออาตมาบอกว่ามันมีครูนะ มันจะมีครูอะไรแมวมันจะมีเป็นมีคาถามนต์ยันอะไรกันมันตกใจมันซอกตายเลือดมันแข็งตัวมันก็เลย เสือกินมันขบปุ๊บมันกินทันทีเสือมันใจเร็ว แมวมันใจใจเย็น แมวมันเย็นใจก็ไปจับได้แล้วมันต้องจับโยนมันก็เลือดแข็งมันตายแล้วก็เลือดกล้ามเหมือนกับคนตายเนี่ย คนเนี่ยเราตายแล้วอันนี้มันเย็นมันเลือดมันไม่วิ่ง อันนั้นก็เหมือนกันว่ามันจับโยนไปโยนมาโอ้โหเราไม่รู้พอเราให้ฟังแต่เมื่อเป็นเด็ก เมื่อมาพิจารณาดูเมื่อมารู้ธรรมะนี่แหละโอ้ เรื่องสมมุติมันก็จริงจริงโดยสมมุติเพราะเราไม่รู้เราก็ต้องฟัง อันนี้ก็เหมือนกันคุณก็ต้องเจริญสติคุณอย่าไปเจริญอย่าไปอย่าไปดูลมหายใจ คุณขยิบตารู้ไหมเดี๋ยวนี้ เอาขยิบตาพยายามให้มันรู้ รู้ไหม ขยิบตารู้ไหมเนี่ยมันขยิบตาอยู่อย่างนี้มาตลอดมาตั้งแต่ตัวเล็กๆมันไม่ใช่ว่ามาขยิบวันนี้นะ แต่เราไม่เคยกำหนดมันเลยเรื่องสิ่งนี้ นี่เราเราต้องพยายามให้มันรู้อันนี้แหละคุณ แล้ววันนี้การเคลื่อนไหวเราก็รู้เดินไปเดินมาเราก็รู้เมื่อมันรู้มันฝึกหัดความรู้อันนี้ความรู้อันนี้มันจะมากขึ้นมากขึ้นความไม่รู้มันก็หายไปหายไปความไม่รู้ว่าอะไร
อวิชชา
หลงก็ได้นะ <laughs> ว่าอวิชชาก็ได้ว่าหลงก็ได้นะวันนี้ความรู้นี่ว่าอะไร
อวิชชา
แปลว่าวิชาว่าสติก็ได้นะเนี่ยมันก็มันก็มันก็เป็นวิธีบวกกับลบอย่างนี้แหละมันลบหนีไปเลยแต่ก่อนเราไม่เคยรู้เรื่องนี้วันนี้เรามารู้แล้วนี่มันเป็นของง่ายที่สุดนี่ว่าการเจริญปัญญาเจริญวิปัสสนานี่นิดเดียวเท่านั้นเองถ้าเรารู้จักวิธีแล้วอย่างนั้นที่ว่าเราจะเดินทางโค้งหรือเดินทางลัดหรือเราจะขึ้นเครื่องบินไปเท่านั้น ถ้าเราขึ้นเครื่องบินมาก็ปุ๊บโอ้มันเรื่องนิดเดียวนั่นเองเราเพียงกำหนดรู้ตัวเรา มันคิดเราก็รู้มันก็มาที่เดียวนี้ไม่ต้องไปภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธมันก็จะไปดูลมหายใจเท่านั้นมันยังไม่ได้ดูความคิดคุณ
คนเกิดมาแล้วต้องตายอาตมาก็เลยไม่กลัวตายเลยตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้กลัวอย่างเดียวขออย่าให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดก็แล้วกัน เนี่ยเข้าใจอย่างนี้อาตมาเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ญาติโยมพระสงฆ์องค์เจ้าจะเป็นยังไงไม่รู้ ขออย่าให้ได้มาเกิดก็แล้วกัน เกิดเนี่ยเป็นทุกข์จริงๆ ทุกข์จริงๆแต่คนไม่รู้ทุกข์จึงเอาทุกข์เป็นเจ้าเรือนเอาทุกข์เป็นอารมณ์ เมื่อเห็นทุกข์อย่างนี้ก็เรียกว่ารู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจจริงตามความเป็นจริงเมื่อรู้แล้วอาตมาก็มาสมมุติเอาเชือกไนล่อนผูกต้นนั้นบ้างต้นนี้บ้างดึงตึงตึงตัดตรงกลางปั๊บ เชือกมันก็ไปติดต้นนี้เชือกไปติดต้นนั้นดึงเข้าหากันไม่ถึงเลย ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยมายกไว้อายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาอันนั้นอารมณ์ตำรานะ ที่อาตมาพูดนี่คือเรารู้จัก กิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างละเอียดรู้จักอดีตอนาคตปัจจุบัน รู้อันนี้ไม่ใช่อดีตชาติแล้วนะ ไม่ใช่อนาคตชาติหน้านะต้องรู้ปัจจุบัน จึงไปสมกับเป้าหมายหรือคำพูดของพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ว่าสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคตเมื่อไม่รู้ก็เป็นอย่างนั้นทุกคน บัดนี้พระองค์รู้แล้วสัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคต ไปถึงแล้วแห่งนั้นแล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายทำอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้แต่เราฟังได้แต่ไม่เข้าใจ นี่คำพูดคำนี้มันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ขลัง น่าคิดจริงๆ ตั้งใจขึ้นมาเอาจับ ป้าหนอมกับแม่เทียนพร้อมกันเลยสองคนเนี่ยเอาปฏิบัติก่อนหมู่ทันทีเลยพอดีมาถึงป้าหนอมลุงหนอมให้ปฏิบัติเลยเอาจำเป็นแม่เทียนต้องปฏิบัติไม่ได้ เมียเจ้าของเจ้าของต้องมีอำนาจ บังคับได้ แม่เทียนไม่สบายหลวงพ่อหนีไปแล้วเพราะพี่ชายไปซ้อว่าเจ้าเทียนเขา ว่าหลวงพ่อเนี่ยไปที่ไหนไม่บอกนะเขาว่าหลวงพ่อตายนี่เป็นอย่างนั้น ก็ว่าหาว่าแม่เทียนเนี่ยฆ่าหลวงพ่อทางอ้อมเขาว่าอย่างนั้นแต่เขาไม่รู้พี่ชายแต่พี่ชายคนนี้สำคัญ ก็เลย ขึ้นมากระสอนแม่เทียนเนี่ยก่อนหมดทั้งหมดเลยเพราะว่าพี่สาวไม่ไม่ทำแล้วก็จำเป็นเอาผู้เดียวสอนเลยสอนอยู่ในที่บ้านของเรา สอนที่เฮือนเลยเนี่ยสอนคือว่าของดีมีแจกใครก่อนทีแรก แจกผู้ที่เรา พอที่จะพูดได้แจกแจกว่าแจกเมียเราก่อนนะแต่ลูกแจกไม่ได้เป็นหน้าที่ของแม่เขาผู้หญิงใกล้ลูกที่สุด บัดนี้ก็เลยมาสอน เมีย พี่ชายคนที่ว่า ไม่รู้ต้นสนไปโอ้โกรธเลย บัดนี้ทึกหลานตายบัดนี้ตอนเช้าก็พูดแล้วเรื่องหลานตายไม่ไปเลยอาตมาไม่ไป มันตายแล้วจะไปไปอะไรได้ประโยชน์อะไรเอาไปจุดเออเราไม่ไปคนอื่นเขาก็จุดเป็นพี่ชายคนนี้ยิ่งโกรธใหญ่เลยมันเป็นบ้า โอ้จริงเราเป็นบ้าเพราะคนจำนวนเป็นลอยๆเราพูดไม่เหมือนเขาก็บ้าที่เราก็ต้องรับที่เราเป็นบ้า เราไม่รับใครจะรับได้นี่แหละบ้าต่างกันบ้านั้นบ้าไม่รู้อันนี้บ้ารู้ มันเรื่องสมมุติเนี่ยคำพูดเนี่ยคำวาจาเนี่ยความนินทากาเลความสรรเสริญเนี่ยเหมือนกับเทน้ำท่านจะไปห้ามไม่เขาพูดไม่ได้ อาตมาพยายามเอา เมียตัวเองพอที่จะเป็นเพื่อนเป็นคู่กันได้ เรื่องการปรึกษาหารือพูดคุยกันได้ได้เลย ได้เลยลูกก็ต้องจำเป็นมอบให้เขาเพราะเขาเป็นคนใกล้ชิดกับลูกให้เขาพูดกับลูกบัดนี้ก็มาทำกับเพื่อนพยายามเอาพี่ชายแบบนี้ พี่ชายไม่เอาทั้งหมดเลย ไม่เอาเลยบัดนี้มีพี่ชายกับน้องชายเขาไป มีครอบครัวอยู่ทางแขวงหลวงพระบาง บัดนี้ก็ต้องหาวิธีเอา พี่ชายที่ได้ยินข้าวหลวงพ่อแล้วไม่เข้ามาในบ้านเลยเขากลัวเขา ว่า คือเขาไม่อยากเว้านำมาอย่างนั้นแต่ว่ารักกัน นี่คนไม่มีธรรมะเนี่ยจะรักกันโดยไม่มั่นคง คนมีธรรมะแล้วจะรักกันโดยมั่นคง คนมีธรรมะกับคนไม่มีธรรมะมันรักกันอย่างนี้อาจารย์มาก็พูดเมื่อกี้นี่แหละคนไม่มีธรรมะไอ้น้องกันเนี่ยเกลียดได้ พอดีมีธรรมะอาตมาพยายามพูดให้ไอ้น้องทุกคนรู้ธรรมะก็เลยเป็นการมั่นคงไปที่ไหนก็คิดถึงกันคนมีธรรมะแล้วจึงว่า ถึงจะเกลียดชังกันก็น้อยที่สุดต้องคิดถึงกันคนไม่มีธรรมะไอ้น้องท้องเดียวกันก็ยังเกลียดนี่เป็นอย่างนั้นพยายามเรา เราจะไปตอบเขาเราพยายามเขา เขาไม่รู้มันต้องเป็นอย่างนั้นจึงให้อภัยเขาบ้าง คำว่าตอนนี้คนจะหลงนะ จะเตือนเอาไว้เรื่องอาการเกิดดับมีความสำคัญ พอดีเรารู้จักรูปนามพลิกมือขึ้นเป็นเกิดควบมือลงเป็นดับมันจะเป็นอย่างนั้นนะตัวอาตมาแต่คนอื่นก็คงจะไม่ไกลกันจึงว่าสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคตพระพุทธเจ้าว่าสัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคตไม่ใช่เป็นอาการเกิดดับ พลิบตาเป็นเกิดเป็นดับหายใจเป็นเกิดเป็นดับจิตใจนึกคิดเป็นเกิดเป็นดับอันนี้เป็นเกิดดับสมมุติจึงว่าญาณปัญญาตัวนี้เจือปนอยู่ด้วยอวิชชา ญาณปัญญาตัวนี้เจือปนอยู่ด้วยสมถกรรมฐานใครรู้อย่างนี้ให้ว่าตัวเองยังไม่ได้เจริญวิปัสสนาล้วนๆ ตัวเองยังมีกรรมฐานกับวิปัสสนาปนกันไป แยกกันไม่ได้ เป็นอย่างนั้นต่อเมื่อเรารู้จักอันนี้เป็นสมถะอันนี้เป็นวิปัสสนาแล้วอาการเกิดดับจึงจะปรากฏขึ้นมาให้เรารู้ อาการเกิดดับนั้นอาตมาเข้าใจอย่างนี้เดินไป เดินกลับมา พอดี ผ้านี่มันหลุดไปหมดเลย แต่ผ้าไม่ได้หลุดแต่มันเบาขึ้นมาทั้งหมดเลย ตอนเช้า ก็ไปสะดุด ที่เราเคยพูดเคยสอนกันว่าพระพุทธเจ้าตัดผมข้างเดียวอย่าง ยาวค่าสองข้อมือเนี่ยวีทางนี้ก็ไม่ไปทางนี้มันตั้งอยู่ตามสภาพของมันเลยอย่างนั้น อันนี้ไม่รู้อาตมาไม่รู้เลย พอดีอาตมาเป็นอาตมารู้โอ เอาเสือกไนล่อนมาผูกไว้ตรงนั้นตรงนี้ตัดปุ๊บตรงกลางแล้วมันเข้าสู่สภาพเดิมของมันแล้ว กายของเราในรูปของเรามันจะเข้าสู่สภาพเดิมของมันจริงๆใจของเราเนี่ยมันจะเข้าสู่สภาพเดิมของมันจริงๆที่ว่าไม่สั้น ไม่ยาวไม่ลึกไม่ตื้นไม่ขาวไม่ดำจะพูดยังไงได้ทางนั้นอัน นี่รวมจุดนี้แหละ ถ้าหากเราเป็นอย่างนั้นแสดงว่าคนนั้นเข้าถึงแก่นแท้ คำสอนของพระพุทธเจ้า แต่คนใดยังไม่เข้าถึงจุดนี้แสดงว่าจะมีสมถกรรมฐานเจือปนไปพอดีอันนี้หมดไปแล้วมันจะมีความพอใจปึ้มขึ้นมา จะเป็นวิปลาสจะไปติดความสุขล้วนๆจะลืมอารมณ์เลย แต่ไม่ใช่ว่าอารมณ์ขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่อารมณ์อันนี้นะ อารมณ์ที่อาตมาพูดเนี่ยพอดีอาตมามีความสุข ก็ไปมองถึงอารมณ์ที่เจ้าของกำลังจิตใจจะหลุดพ้นออกจากกันเนี่ย ลืมเลยโอ้ไม่ได้นี่ก็เลยกลับทวนอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลย พอดีทวนอารมณ์ขึ้นมาอารมณ์มันแจ้งขึ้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 นเข้ามั่นคงเข้าเป็นหลักเป็นฐานอารมณ์รูปนามอารมณ์ปรมัตถ์อารมณ์สมมุติอารมณ์เป็นขั้นเป็นตอนมา ความสุขก็ไม่มี ความทุกข์ก็ไม่มีคนคนนั้นจะอยู่ในโลกนี้โดยไม่มีทุกข์ คนคนนั้นอยู่เหนือโลกกินข้าวได้แต่ไม่ใช่เหาะอยู่คือนกเนี่ยจะอยู่ด้วยโลก แต่คนนั้นแสดงว่าอยู่เหนือโลก ไม่ติดคำพูดเขาย่องยอสรรเสริญโลกมันมียองกันมีนินทากันจะไม่ยึดไม่ถือ ความสมและความตำหนิเขาว่าอยู่เหนือโลกคนคนนั้นอยู่กับโลกแสดงว่าอยู่เหนือโลกท่านว่าอย่างนั้นอาตมาได้ว่าอยู่เหนือโลกใช่เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนเหาะคือนกเข้าใจอย่างนั้นจริงๆความเข้าใจของปุถุชนกับความเข้าใจผู้ที่รู้ธรรมะ มันไม่ตรงกัน ดังนั้น การพูดธรรมะต้องพูดความจริงเพราะทุกคนต้องการความจริงแต่ขอย้ำอีกคำหนึ่ง ขอย้ำอีกคำหนึ่งเพราะคำนี้มันเป็นคำสุดท้าย ที่อาตมาไปพูดที่ไหนก็ต้องพูดอย่างนี้ทุกคนต้องตายแน่ แต่คงได้ยินมามากแล้วนี่การที่จะตายเนี่ยเราจะตายด้วยความมืดหรือจะตายด้วยความแจ้ง เราจะตายด้วยความหลับตาหรือจะตายด้วยความลืมตา นี่ แต่เมื่อเรารู้แล้วเราตายไปด้วยการเห็นแจ้ง เราตายไปเนี่ยเราเดินไปด้วยความสว่างไสว เดินไปทางไปกลางวันถ้าเราไม่รู้อันนี้ แต่ก็ต้องเป็นเหมือนกันตายไปด้วยความมืด ตายไปด้วยความไม่รู้ ตายไปด้วยความหลงผิด ให้เข้าใจอย่างตายคืออะไรคนทุกคนต้องตายแน่แต่ว่าอันนี้ต้องปรากฏล่วงหน้า อย่างน้อยต้องสองนาทีหรือวินาที รับรองว่าทุกคนต้องประสบเรื่องนี้อันนี้ก็เป็นสัจจะอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าเรียกว่าสัจจะของจริง จริงจริงจริงหนึ่งตาย สองต้องประสบอันนี้ สาม ความเป็นคนความเป็นเทวดาความเป็นพระอริยบุคคลนี่สามสี่อันนี้จะเป็นวงจรหมุนกันอยู่อย่างนี้จะรู้จากอันนี้ถ้าหากผิดไปจากนี้แล้ว แปลว่าความรู้ไม่ตรงกัน การทำบุญก็ดีให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีจะมารวมอันนี้ ถ้าทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นการสร้างมหากฐินเป็นการสร้างมหากุศลอย่างใหญ่หลวงถ้าหากไม่ทำอันนี้ มหากฐินก็เป็นได้มหากุศลก็เป็นยังไม่เป็นอันนี้แต่อันนี้เหมือนฟ้ากับดินมันจะกวมกันอยู่เสมอดังนั้นทุกคนมีแล้วทุกคนยกเว้นไม่ได้ ฉะนั้นที่ว่าสัตว์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าว่าเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้นแล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ พูดอย่างนี้ก็จะหาว่าอวดดีไม่คนมีดีแล้วต้องมาว่าให้ฟัง คนมีดีแล้วมาว่าให้ฟังเท่านั้นเองถ้าหากปฏิบัติอย่างนี้อาตมารับรองได้ตำราบอกว่าเจ็ดปี เจริญสติปัฏฐานสี่ให้ถูกต้องและติดต่อกันเหมือนลูกโซ่ อาตมาจะขอร้องให้ทำจริงๆนะสามปีถ้าพลาดแล้วอาตมาจะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อาตมามีความสามารถอย่างนี้ เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ พระสงฆ์องค์แดงก็ได้แต่ให้เป็นคนจริงนะไม่ใช่มาเดินจงกรมนะสวนกูเป็นยังไงเนาะลูกไปเบิ้งไหม งัวควายกินผักกินหญ้า หมดแล้วไหมไม่ใช่อย่างนั้นให้มันรู้สึกจริงๆ เนี่ยอันนี้รับรองได้สามปีอย่างนานอย่างกลางให้เวลาหนึ่งปีอย่างเร็วที่สุดนับแต่หนึ่งวันถึงเก้าสิบวันอานิสงส์ไม่ต้องพูดเลย ความทุกข์นั่นจะลดน้อยไปความสุขจะแทรกขึ้นมาแทนความเป็นสัตว์เดรัจฉานจะหมดไปความเป็นคนจะขึ้นมาแทน ไม่อื่นไกลเลย อาตมาพูดเนี่ยทุกคนทำได้ถ้าเรามีศรัทธาจริงๆแล้ว ต้องแน่นอน ทำจริงๆต้องแน่นอนถ้าคนใดมีศรัทธาเข้มแข็ง จะเป็นข้าวอ้วนข้าวเต็มจะแตกดอกออกผลมาทันทีให้เราเห็นถ้าจะสมมุติขึ้นมาแบบนี้ ถ้าไม่เอาไปปลูกไปเพาะนะ เอาไปเข้าโรงสีถ้าข้าวอ้วนข้าวเต็ม ไปสีก็เป็นข้าวที่หนึ่งออกมาขายราคาก็ดี ถ้าข้าวผอม ไปสีจะหักครึ่งหักกลางเป็นข้าวที่สองออกมาขายราคาก็ไม่แพง คนรู้ธรรมะแล้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เดือดร้อน จะได้พูดของจริงเพราะคนทุกคนต้องการความจริงอยู่แล้วจำนวนคนพันคนมีคนเดียวฟังก็ยังดี สมัยพระพุทธเจ้าของเรานี่นะ ตรัสรู้ออกไปแสดงธรรมให้พวกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคนฟัง ห้าคนฟังคนเดียวสี่คนยังไม่เข้าใจ เพราะความตั้งใจไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ความตั้งใจญาติโยมก็เช่นเดียวกันแต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็เช่นเดียวกันความตั้งใจเนี่ยอยู่ที่ไหนมั่นคงความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น
ดังนั้นการศึกษาธรรมะหลักพระพุทธศาสนานั้น ท่านว่าเป็นของยาก แม้จะคบหาสมาคมกับสัตตบุรุษบุคคลผู้ที่รู้จริงนั้นเป็นการหาได้ยากท่านว่าอย่างนั้น เมื่อคบหากับสัตตบุรุษบุคคลผู้ที่รู้นั่นแหละเรารู้ท่านแล้ว แต่การฟังธรรมะของท่าน ก็เป็นการฟังได้โดยยาก อันนี้แหละ การคบหาสมาคมกับสัตตบุรุษบุคคลผู้ที่รู้ ไปคบท่านแล้วก็ยังไม่รู้ท่านอีกซะด้วย อุปการสีวกคนนี้แสวงหาพระพุทธเจ้า แสวงหาผู้ที่รู้ธรรมะ ผู้ที่รู้โมกขธรรมจริงๆเมื่อไปพบแล้วก็ยังไม่รู้จักอีกแล้วบัดนี้เป็นอย่างนั้น บัดนี้ฟังเออฟังธรรมะท่านพูดท่านสอน ก็ไม่เข้าใจอีกแล้วเพราะเราไม่เข้าใจนั่นเอง เราไปยึดมั่นถือมั่น เรียกว่าอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เป็นอุปสรรคต่อการตรัสรู้ เป็นอุปสรรค ต่อการเข้าใจธรรมะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนบอกว่าไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น มันคิดแล้วให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจ การปฏิบัติธรรมะจึงปฏิบัติอยู่ที่ไหนก็ได้ เราเคยได้ยินบ้างไหม แต่ทุกคนผมว่าคงจะได้ยินได้ฟังไม่มากก็น้อยแต่จะจดจำนั้น หรือไม่จดจำนั้น ไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้า เกิดกลางดิน ตรัสรู้กลางดินแสดงธรรมกลางดิน นิพพานก็กลางดินท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้นพวกเรามาที่นี่ มาปฏิบัติธรรมะกันที่นี่ ก็อยู่กลางดิน นอนกลางดิน กินอาหาร นั่งพื้นดินกันบางคนก็มีผ้าปูนั่งบางคนก็นั่งเสื่อ นั่งสาดกัน บางคนบางคนก็นั่งสบายสบาย นี่เรียกว่าอยู่อย่างต่ำ กินอย่างต่ำ นั่งนอนอย่างต่ำแต่มุ่งหวังทำงานอย่างสูง คือการปฏิบัติธรรมทางจิตใจนี่เรียกว่าปฏิบัติธรรมอย่างสูง อยู่ที่ไหนก็ได้ ปฏิบัติเมื่อใดก็ได้จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้เดินก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้มีสติ กำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ ยืน เดินนั่งนอน เรียกว่าอิริยาบถทั้งสี่ท่านว่าให้มีสติรู้ แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอ ท่านสอนย้ำเข้าไปอีกว่า ให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหว โดยวิธีใดก็ตามท่านว่าอย่างนั้นให้รู้